เปิดตัว Volvo ex หกสิบ รถยนต์ไฟฟ้าล้วนคันล่าสุดจาก Volvo ที่ทาง Volvo เคลมว่าเป็นรถยนต์ที่ฉลาดที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา สเปคและออปชั่นจะเป็นยังไงมารับชมไปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง geneman กลับมาพบกันแล้วนะครับกับช่วงยีนยานยนต์ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ หลังจากที่ Volvo ex C หกสิบ ครองแชมป์รถที่ขายดีที่สุดของ Volvo มาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้เราก็ได้เห็นผู้สืบทอดอย่างเจ้า Volvo ex หกสิบ ซึ่งไม่ใช่แค่เป็นการเปลี่ยนจากน้ำมันเป็นไฟฟ้านะครับ แต่เป็นการโชว์ศักยภาพใหม่ทั้งหมดตั้งแต่แพลตฟอร์ม เอส พี เอ สาม แบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ที่วิ่งได้ไกลถึง แปดร้อยสิบ กิโลเมตร รวมถึงการฝัง เอ ไอ อย่าง Google Gemini ลงไปในสมองกลของรถ รวมถึงรุ่นย่อยที่มาพร้อมกำลังถึง หกร้อยแปดสิบ แรงม้า และวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกรายละเอียดของเจ้า Volvo ex หกสิบ กันครับ ซึ่งหัวใจสำคัญของเจ้า ex หกสิบ คือแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดอย่าง เอส พี เอ สาม Architecture ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะ จุดเด่นคือการใช้เทคโนโลยี Mega Casting หรือการหล่อชิ้นส่วนตัวถังขนาดใหญ่ชิ้นเดียว ซึ่งช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถ รวมถึงแบตเตอรี่แบบ Cell to Body ที่ฝังเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างรถเลยนะครับ มาดูในส่วนของมิติตัวถังกันบ้างนะครับ เจ้า ex หกสิบ มีความยาว สี่พันแปดร้อยสาม มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากใต้ท้องรถถึงพื้น Ground Clearance หนึ่งร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายความจุ ห้าร้อยยี่สิบสาม ลิตร และจะเพิ่มเป็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ลิตร เมื่อพับเบาะหลัง และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้าหรือ frunk ความจุ ห้าสิบแปด ลิตร ซึ่งเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมอย่าง XC หกสิบ จะพบว่าเจ้า ex หกสิบ มีพื้นที่ภายในที่กว้างขวางขึ้นมาก เพราะพื้นรถแบนราบไม่มีอุโมงค์เกียร์มากั้นกลาง และเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Mercedes-Benz จี แอล ซี EV หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม Neue Klasse จะพบว่ามีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ ex หกสิบ จะมีระยะฐานล้อที่เสียเปรียบเล็กน้อย แต่จะได้เปรียบคู่แข่งจากเยอรมันด้านความลู่ลมนะครับ ด้วยค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเพียง ศูนย์จุดสองหก ซี ดี ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับรถ เอส ยู วี ทรงนี้ครับ และมาถึงเรื่องสำคัญนะครับ นั่นก็คือขุมพลังนั่นเอง ซึ่งเขาก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ซึ่งมีดังนี้ครับ รุ่นเริ่มต้น พี หก Rear Wheel Drive จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ให้กำลังสูงสุดที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง Rear Wheel Drive มาพร้อมแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ ขนาดความจุ แปดสิบสาม กิโลวัตต์อาว สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน ห้าจุดเก้า วินาที และความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี โดยจะรองรับการชาร์จทั้ง สอง รูปแบบนะครับ ชาร์จกระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุดที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge รองรับสูงสุดที่ สามร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ โดยการชาร์จแบบ ดี ซี Fast Charge สิบ นาทีจะได้ระยะวิ่งเพิ่ม สามร้อยห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ครับ ต่อมาจะเป็นรุ่น พี สิบ All Wheel Drive นะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ All Wheel Drive มาพร้อมแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ ขนาดความจุ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์อาว สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สี่จุดหก วินาที และความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล หกร้อยหกสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งจะรองรับการชาร์จทั้ง สอง รูปแบบนะครับ โดยการชาร์จกระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุดที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ และการชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge รองรับสูงสุดที่ สี่ร้อย กิโลวัตต์ โดยการชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge สิบ นาทีจะได้ระยะวิ่งเพิ่ม สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และชาร์จแบบ ดี ซี Fast Charge สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลา สิบแปด นาที ส่วนรุ่นสุดท้ายจะเป็นตัวแรงนะครับ ซึ่งก็คือรุ่น พี สิบสอง All Wheel Drive ซึ่งจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้กำลังสูงสุดที่ หกร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ All Wheel Drive มาพร้อมแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ ขนาดความจุ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาว สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สามจุดเก้า วินาที และความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล แปดร้อยสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี โดยจะรองรับการชาร์จทั้ง สอง รูปแบบ โดยการชาร์จกระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุดที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ส่วนการชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge รองรับสูงสุดที่ สี่ร้อย กิโลวัตต์ โดยการชาร์จแบบ ดี ซี Fast Charge สิบ นาทีจะได้ระยะวิ่งเพิ่ม สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และชาร์จแบบ ดี ซี Fast Charge สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สิบเก้า นาที ทางด้านภายในห้องโดยสารนั้นยังคงความเรียบหรูแบบสแกนดิเนเวียน แต่ที่โดดเด่นคือระบบ Hugin Core ซึ่งเป็นระบบสมองกลที่รวบรวมชิปอย่าง NVIDIA Drive และ Snapdragon แปดสองห้าห้า เข้าไว้ด้วยกัน และนี่คือครั้งแรกที่เราสามารถพูดคุยกับรถผ่าน Google Gemini เอ ไอ แบบ Built-in ได้ ซึ่งสามารถสั่งงานด้วยภาษาธรรมชาติเหมือนคุยกับเพื่อนได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นคำสั่งเฉพาะ ซึ่งตัวรถจะเข้าใจบริบทได้ทันที นอกจากนี้ยังมาพร้อมเครื่องเสียง Bowers and Wilkins ลำโพง ยี่สิบแปด ตัว กำลังขับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ วัตต์ โดยจะมีลำโพงฝังที่พนักพิงศีรษะทั้ง สี่ ตำแหน่ง ซึ่งจะให้มิติเสียงแบบ Dolby Atmos ทรี ดี ทางด้านความปลอดภัย Volvo ก็จัดเต็มนะครับ ด้วยเข็มขัดนิรภัยแบบ Multi Adaptive Safety Belt ที่สามารถปรับแรงดึงตามสรีระและสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงมาพร้อมระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ที่สามารถเปลี่ยนเลนได้เองตามแผนที่นำทางได้ถึงความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีรุ่นย่อยที่เอาใจสายลุยอย่าง ex หกสิบ Cross Country ที่ยกสูงขึ้นอีก ยี่สิบ มิลลิเมตร และมาพร้อมช่วงล่างถุงลมเป็นมาตรฐานอีกด้วย โดยรวมนั้นเจ้า Volvo ex หกสิบ คือการยกระดับมาตรฐาน เอส ยู วี ไฟฟ้าไปอีกขั้น ทั้งเรื่องระยะทาง การชาร์จไฟ และเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ถือว่าล้ำหน้ากว่าคู่แข่งฝั่งเยอรมันพอตัว และสำหรับประเทศไทยนั้นคาดว่าจะได้เห็นคันจริงในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก นี้ โดยคาดการณ์ว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ซึ่งจะต้องไปฟัดกับ Mercedes-Benz จี แอล ซี EV และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม Neue Klasse ที่จะเปิดตัวไล่เลี่ยกันครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง คิดว่าสเปคและออปชันของเจ้า Volvo ex หกสิบ จะทำให้คุณเปลี่ยนใจจากค่ายยุโรปมาซบตักค่ายสวีเดนได้หรือไม่ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ